วัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับบีมเหมือนเลยนะครับวันนี้นะครับบีมมีรถสวยๆนะครับทันสมัยหน้าตาใหม่ๆหล่อๆแบบนี้นะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับกับรถด้านหลังบีมนี้ครับเป็น Honda City นะครับตัว หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ Turbo อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบ เป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับความพิเศษของตัวด้านหลังบีมนี้นะครับก็นอกจากจะเป็นตัวท็อปพิเศษแล้วเนี่ยเขายังจะได้เป็นสีแดงนะครับ Ignite Metallic อีกด้วยนะครับซึ่งมือหนึ่งนะครับป้ายแดงออกใหม่เนี่ยสีนี้นะครับต้องบวกตังค์เพิ่มนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับบีมเอามาให้กับคุณผู้ชมไม่ต้องบวกตังค์เพิ่มใดๆเลยนะครับกับราคาที่บีมขายนะครับเพียงแค่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นเองบีมพามาดูกันก่อนเลยด้านหน้าเป็นยังไงกันบ้างรถคันนี้นะครับเขาจะออกแบบมาให้กระจังหน้าเป็นสีดำนะครับซึ่งแตกต่างจากตัวเริ่มต้นนะครับที่กระจังหน้าเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับพร้อมกับนะครับตรงนี้เขาจะมีโลโก้ อาร์ เอส ให้มาอีกด้วยนะครับตรงนี้แปะเดิมจากโรงงาน Honda นะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับเขาจะเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟ Daytime Running Light หรือแม้แต่ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับตัวเนี้ยเขาจะเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมดเลยกระจังหน้านะครับมีชุดแต่งที่เขาเรียกว่า built in มาให้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นลาย Kevlar นะครับจะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับซึ่งออกแบบมาให้ดูสปอร์ตดูทันสมัยนะครับสมกับเป็นแบรนด์ Honda จริงๆ เรื่องดีไซน์นะครับคันนี้เนี่ยมีการทำสีฝากระโปรงมานะครับเดิมทีอาจจะมีริ้วมีรอยต่างๆนะครับส่วนส่วนอื่นของรถด้านหน้าด้านข้างเนี่ยบีมเช็คให้เรียบร้อยตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับเป็นรถที่ไม่ได้มีชนหนักมาอย่างแน่นอนตรงนี้บีมก็การันตีให้นะครับมาดูที่ด้านข้างตรงล้อนะครับตรงล้อนะครับเขาจะได้เป็นล้อแม็กนะครับอลลอยนะครับสี two-tone นะครับก็มีริ้วมีรอยตามการใช้งานอย่างนี้นะครับเป็นล้อขอบ สิบหก นิ้วนะครับตัวยางก็จะเป็นยางปีพศ สองพันยี่สิบสาม นะครับดอกยางก็ยังลึกๆนะครับเป็นยางของแบรนด์กู๊ดเยียนั่นเองนะครับตรงกระจกนะครับก็จะได้เป็นสีดำเป็น no black นะครับแล้วก็เขาจะซ่อนนะครับไฟเลี้ยวนะครับไว้ตรงด้านข้างตรงหูกระจกแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับส่วนมือจับนะครับเป็นแบบ smart keyless เป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถนะครับตรงนี้กันสาดก็ยังไม่มีมาให้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนอยากได้ก็แจ้งบีมได้เลยเดี๋ยวบีมจะให้ดูนะครับพวกแผงประตูนะครับเปิดจากข้างในนะครับเขาจะได้เป็นสีโครเมียมแบบนี้เนาะแล้วก็แผงประตูเขาจะได้เป็น soft touch บุหนังนะครับเป็นหนังเทียมนะครับเดินด้ายสีแดงนะครับสีเดียวกับเบาะรถนะครับเขาจะบุตรงนี้มาให้นะครับด้านในนะครับเขาจะได้เป็นเบาะหนังนะครับผสมกับกำมะหยี่นะครับตรงกลางครับแถมที่สำคัญนะครับเขาจะได้เป็น bucket seat นะครับใครตัวเล็กๆเนี่ยจะเหมาะเลยนะครับเพราะมันจะนั่งแล้วรู้สึกไม่โยกเยกไม่โคลงเคงจะกระชับมากๆเหมาะกับรถแรงๆแบบนี้นะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับก็เรียบร้อยสะอาดสวยงามนะครับเมื่อเปิดจากข้างในเป็นสีโครเมียมเหมือนกันเบาะด้านหลังนะครับก็ได้เป็นสีดำนะครับสามารถวางที่พักแขนได้หนึ่งตำแหน่งนะครับล้อหลังนะครับก็จะได้เป็นล้อขอบ สิบหก นิ้วเช่นกันเป็นแบบดรัมเบรกนะครับด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกนะครับสำหรับ Honda City นะครับผม คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับอย่างที่บีมแจ้งไปเลยส่วนน้ำมันที่ใช้เติมเนี่ยก็จะเติมได้ตั้งแต่ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่ง เก้าสิบห้า นะครับยังยังไม่รองรับตัว อี แปดสิบห้า เนาะด้านท้ายมาดูกันต่อด้านท้ายเลยนะครับผมด้านท้ายเนี่ยเขาจะได้เป็นไฟท้ายที่ยังไม่ใช่ Full แอล อี ดี เหมือนทางไฟหน้าด้านหน้าเนาะเขายังเป็นไฟแบบหลอดธรรมดาอยู่นะครับแต่ว่าออกแบบมาได้สวยทีเดียวดูทันสมัยทีเดียวนะครับผมพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังเป็น ducktail สีดำอีกด้วย นะครับแล้วตรงเสาอากาศนี่กิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับเขาก็จะเป็นเสาอากาศเป็นคลิปฉลามสีดำให้เช่นเดียวกันนะครับลงตัวมากๆนะครับและ diffuser ข้างล่างนะครับเขาจะเป็นนะครับแบบ Kevlar นะครับซึ่งจะเป็นลายเดียวกับชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้านั่นเองนะครับแล้วก็กิมมิคไฟท้ายอีกนิดนึงของตัวนี้ที่เขาออกแบบมาตรงนี้นะครับสองจุดเนี้ย จะมีไฟสว่างขึ้นเช่นกันนะครับสำหรับเวลาเราเบรกหรือว่าตอนกลางคืนนะครับผมมาดูกันที่ฝั่งขวาหรือว่าฝั่งคนขับกันบ้างนะครับแผงประตูนะครับก็ดำๆสวยงามดีเช่นเดียวกันนะครับมือเปิดก็เป็นมือเปิดสีโครเมียมนะครับดูหรูหราพรีเมียมมากๆนะครับ นี่ครับประตูบานหน้านะครับก็ดำเช่นเดียวกัน นี่ครับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ Turbo นะครับผมตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีความแรงนะครับเทียบเท่ากับเครื่อง หนึ่งจุดห้า เลยนะครับและที่สำคัญนะครับแรงบิดแรงออกตัวของเขาเนี่ยความที่เป็น หนึ่งจุดศูนย์ Turbo แล้วมันก็จะมีแรงบิดที่เทียบเท่ากับนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย เลยทีเดียว นอกจากจะได้ความแรงแบบนั้นแล้วเนี่ยจุดเด่นของเขาเลยคือเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับผมเรียกได้ว่าจิ๋วแจ๋วแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับให้คำนิยามกันเลยหัวน็อตด้านนี้นะครับก็เป็นหัวน็อตเดิมๆไม่มีการแกะแค่ไขมานะครับเป็นรถโครงสร้างเดิมนะครับคันนี้นี่กล้องแผนให้ดูได้เลยพวกคานนะครับก็เป็นคานเดิมหม้อน้ำเดนโซ่เดิมจากโรงงานนะครับออกมายังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยเนาะนี่ครับพวกหัวน็อตต่างๆนะครับดูได้เลยนะครับสำหรับ ตัวเครื่องนะครับก็จะได้เป็นเครื่องใหม่ๆสวยๆแบบนี้แหละฮะเป็นเครื่องเดิมนะครับพวก mark แต้มทรงแต้มสีก็ยังอยู่นะครับถ้าคุณลูกค้ามาดูอยากจะมาทดลองขับก็ยินดีนะครับเดี๋ยวบีมรีวิวห้องเครื่องกันคร่าวๆประมาณเท่านี้ก่อนเนาะแล้วก็ไปรีวิวข้างในก่อนไป เลยตัวเบาะตรงนี้นะครับเขายังเป็นปรับแบบ manual อยู่นะครับไม่ใช่เป็นปรับไฟฟ้าเนาะแล้วก็ด้านล่างนะครับจะเห็นนี่เขาจะมีชุดเขาเรียกว่าชุดแต่งแป้นเบรกแป้นอะไรเงี้ยคือแต่งมาจาก Honda เดิมโรงงานเลยนะครับกระจกนะครับปรับไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้หนึ่งบานนะครับระบบเซ็นทรัลลง central lock ก็สามารถปรับได้ที่แผงประตูด้านขวาตามปกติเลยนะครับระบบการเลื่อนถลายตรงนี้มีมาให้ระบบเบรก เอ บี เอส ตรงนี้มีมาให้อยู่แล้วแน่นอนนะครับบีมให้ดูก่อนนะครับตัว อาร์ เอส เนี่ยเขาจะมี paddle shift ตรงนี้ให้นะครับสามารถเล่นกงเล่นเกียร์ได้เวลาเราใส่ไปที่เกียร์ S เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเวลาใส่เกียร์ S ปุ๊บเราก็สามารถปรับ paddle shift ได้นี่คันนี้นะครับเลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้า กิโลเมตรนั่นเองนะครับตรงหน้าจงหน้าจอ display เขาก็จะบอกระดับน้ำมงน้ำมันต่างๆนะครับตรงนี้เขาบอกให้ครบเลยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับเป็นแบบ multifunction เนาะตัวนี้ก็จะมาจะมี cruise control นะครับตรงนี้ก็จะบังคับนะครับพวกหน้าจอพวกรับสายต่อสายมือถือนั่นเองนะครับ หน้าจอนะครับเป็นจอแบบ touch screen เนาะขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับตรงนี้ บีมลอง touch screen ให้ดูนะครับสามารถ touch screen ได้ตามปกตินะครับต่อ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ต่างๆได้หมดนะครับ มีกล้องถอยหลังให้อีกด้วยนะครับตรงนี้ปรับมุมมองได้สามระดับเหมือนเดิมตรงแอร์นะครับก็เป็นแอร์แบบออโต้นะครับตรงนี้นี่เย็นเจี๊ยบเลยนะครับปรับได้สูงสุดนะครับที่ยี่สิบแปดองศานะครับตรงนี้ตรงเกียร์นะครับตรงนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีเกียร์ S นะครับสำหรับการ ขึ้นลงทางชันนะครับ พร้อมกับระบบ Paddle Shift ให้นะครับของ Honda City ตัวท็อปคันนี้เนาะพร้อมกับนะครับฟังก์ชันระบบประหยัดน้ำมันนะครับตรง Econ Mode นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับปุ่มนะครับเขาเรียกว่าบีมไม่แน่ใจของ Honda เรียกอะไร มันจะเป็น i Start Stop นะครับเมื่อเราคาด belt นะครับแล้วติดไฟแดงหรืออะไรต่างๆอยู่เนี่ยแล้วความเร็วรถเป็นที่ศูนย์เนี่ย ตรงเนี้ยเครื่องยนต์เขาจะดับให้เองนะครับแต่ว่าพวกฟังก์ชันแอร์ต่างๆเนี่ยก็ยังทำงานอยู่นะครับเขาเรียกว่าเป็นการทำให้รถมันประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครไม่ต้องการใช้เนี่ยก็สามารถกดปุ่มปิดได้นะครับ ตรงนี้ บีมให้ดูกันที่ด้านบน นี่พวกกระจงกระจกบังแดดนะครับ มีกระจกให้ทั้งสองฝั่งนะครับ คันนี้ดีอย่างนึงนะครับ ด้านในเนี่ยเขาจะได้เป็นสีดำล้วนนะครับ ข้างในดำล้วนทั้งหมดเลย ทั้งหลังคาแล้วก็ทั้งเบาะนะครับ มันทำให้รถดู มันเท่อะบีมชอบมากๆนะฮะเดี๋ยวบีมพาไปรีวิวตรงเบาะหลังบ้างนะด้านหลังบีมให้ดูที่เบาะกันก่อนนะครับ ตรงนี้เขาจะมีสามารถรองรับคาร์ซีทติดตั้งคาร์ซีทได้นะครับ ตามสไตล์รถซีดานทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็สามารถตรงนี้เป็นที่พักแขนนะครับ หรือว่าวางแก้วได้นะครับ เพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็เขาจะให้ที่พักแก้ววางแก้วมาอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ส่วนด้านล่างคอนโซลกลางตรงนี้นะครับเขาจะมีรู power outlet สิบสอง โวลต์ให้นะครับ สอง จุดนะครับ โดยรวมก็ให้มาโอเคนะครับลำโพงรอบทิศทางนะครับ Airbag ก็รอบคันเหมือนกันเป็น แปด ลูกนะครับสำหรับ Airbag Honda City ตัวท็อปคันนี้นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวบีมจะพาไปสรุปราคากันที่หน้ารถกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คันนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะครับบีมขายกันอยู่ที่นะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่งตลอดสัญญานะครับประมาณเดือนละ แปดพัน กว่าบาทนะครับตลอดสัญญาเลยนะครับตรงนี้สามารถออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเกษตรกรนะครับหรือว่าพนักงานข้าราชการเงินเดือนต่างๆนะครับขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับตรงนี้ก็มาออกรถกับบีมเป็นเจ้าของ Honda City คันนี้ได้ง่ายๆแล้วนะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดต่อบีมเข้ามาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า หก ห้า หก นะครับหรืออยากจะแอดไลน์ก็แอดมาได้ที่ แอท เจ็ด แปด เก้า ซี เอ็น ที อาร์ ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับบีมขอตัวคุณผู้ชมท่านลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับ